รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะ วันนี้ผมได้ถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูแล้วนะบอกไว้ก่อนเลย มันอาจจะดูเหงาๆนิดนึงนะเพราะว่าเราคิดอะไรไม่ออกแล้ว ก็คือผมคิดกับเพื่อนแล้วจะให้มันดีไง แต่พอทำมันก็ไม่สำเร็จครับ พยายามยังไงก็ไม่สำเร็จ ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe ผมก็มีกำลังใจเลยครับ ตอนที่ผมเล่นเกมนี้ครั้งแรกครับ ผมมือไม้สั่น เหมือนกับตอนที่ผมตัดต่อเลยครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนเชื่อใจผมได้เลย เพราะว่าผมอะฝึกตัดต่อมาอย่างดีแล้ว แล้วผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้ยังไม่กดไลค์กด subscribe ด้วย ทุกคนช่วยกันกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในอนาคต เพราะว่าผมในอนาคตผมสัญญาว่าผมจะตั้งใจอย่างแน่นอน 1,000,000%ย้ำนะครับ 1,000,000%แน่นอน กดไลค์ด้วยกด subscribe
อ๋อมันเป็นอะไรไม่รู้ โอเคได้ยินเขาไหม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Potter Chanel ครับเปลี่ยนชื่อแล้วเด้อ ตอนนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมผีใช่ไหมบอกผมเซนใช่ไหมครับคุณได้ยินผมไหมไอ้เก๋โอ้ไอ้เซนพูดหน่อยพูดหน่อยพูดสักคำอ่ะพูดสักคำไม่ใช่แบบพิมพ์อ่ะพูดสักคำบอกว่าให้พูดสักคำพูดสักคำพูดสักคำพูดเลย Hello guys ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมเซนกดไลค์กด subscribe นะครับไอเซนมันดูเขินๆนะไปเซนไปเล่นเล่นสองคู่กันดีกว่าด่านที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับ ก็คือด่านของเกมผีนะครับที่บันไดแกจำได้ไหมไอเซนเป็นด่านผีนะครับ เป็นบันไดไปตรงบันไดเลย ไปตรงบันไดเลยเซนมึงกลัวแน่ตรงที่มันเป็นอ่านเรื่องราวของเรื่องอะไรกูจำไม่ได้ เออ ผมบิดคมๆนะ อ้าวอ้าวอ้าวบิดคมๆกูออก <laughs> อย่าบิดคมๆไอ้เซมมาที่บิดคมๆอีกนะครับบิดแล้วรวยอะไรนะบิดพี่ไง <laughs> โอ้ยทุกคนก็ถามว่าเอ้เซนตอนนั้นอะคือกูโดนแฮ็กใช่ไหมเออโอ้ยเจ็บไปทั้งรหัส Toilet Tower Defense ที่ไอแซมมันซื้อเซนใต้ผมมันหายไปแล้วทำไมเหรออ้าวของเซมดิไอยินโอเคมามาไอแซมพูดไม่ได้ใช่ไหมตอนเนี้ย ใช่ใช่โอเคไอแซมพูดไม่ได้แล้วตอนนี้มันเป็นไรไม่รู้หรือว่าไอแซมมันก็พังครับน้อยไอแซม พูดชื่ออีกครั้งหนึ่ง ใช่โอเค แสดงว่าไอแซมยังได้ยินเราอยู่นะครับแต่ว่าผมจะพูดคนเดียวนะเสียดายมากเลยเอางี้ไอแซมเดี๋ยวเขาจะพากให้แกต้องพูดคำว่าเคออกมาโอเคไหมเฮ้ยอย่าบินครบครบ อย่าบินครบครบ ออก ออกมา ดูดู เฮ้ยแซมอย่าบินครบครบ มาเขานำหน้าเองถอยไปแกไปอยู่หลังเขา เอ๊ะห้องอะไรอ่ะ มีอันนี้ด้วย แซ่เดี๋ยวเขาไปข้างหน้าก่อนไม่เป็นไร เชี่ยผีตานี่อะหยอกเล่นผีตานี่มาเอ้ยเขาโดนพิษเขาโดนพิษเขาโดนพิษ เสียมาขึ้นมามือขึ้นมา ไอ้แซ่ มันฆ่าพวกพี่ดิ อย่าไปเหยียบสารพิษไอ้แซน ออกสุดๆเสียบสุดๆเลย เคยได้ยินเพลงตอกสุดๆเสียบสุดๆไหมครับทุกคนถ้าเคยก็คอมเมนต์มานะ เพลงตอกสุดๆเสียบสุดๆเพลงที่ชอบไอ้แซมมันชอบพูดนะครับว่าตอกสุดๆเสียบสุดๆใช่ไหมแซนฮัลโหล ใช่ไหม กูได้ยินกูไหมเนี่ย ใช่ไงโอเค เอ้ยผมจำฉากนี้ไอ้แซนขึ้นไปกับกูเมื่อกี้เฮ้ยไอ้แซนมีเขา ไอ้แซนยังมีเขา เดี๋ยวอีกไม่นานผมจะต้องทำสติกเกอร์ด้วยนะสติกเกอร์แจกคนดูเนาะแซน เฮ้ยสารพิษอีกแล้วไอ้แซนอย่าไปกันอย่าไปนะ โอ้ พี่แซนนี่เดินนำตลอดเลยอย่ามีก้มๆอีกนะอย่านะอย่านะแซนกูข้ามเลย แซนอย่าบิดกูคมแล้วออกเกมนะอันนี้ยังไม่เจอผีเลย มาดิมาดิกูไม่กลัวไอ้แซนขึ้นมา แซนขึ้นมา มาเดี๋ยวกูล่อให้ มึง แซนเป็นไรวะ แซนมึงเป็นไรอ่ะ ตายไอ้ ตายเหรอ เอา แล้วผมคนเดียวนะครับทุกคนไม่เป็นไร แซน ได้ยินเขาไหม แซนได้ยินเขาไหม เดี๋ยวผมต้องตะลุยด่านคนเดียวแล้ว ได้ยินผมไหมครับคุณแซน ตอนนี้เดี๋ยวผมคุณได้เห็นการแชร์จอผมไหม เห็นไหมพูดแค่คำเดียวเห็นไหม ไม่ไม่เหรอ เขาไม่กลัวผีเลยนะเขาไม่เพราะว่าชิลอยู่แล้วเฮ้ย ตกใจไหมอะครับนึงครับเพื่อนออกเกมอะโอ้เสียดายว่ะเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นกี่ part ดีแซนแบ่งเป็นกี่ part สัก10 part ไหม เดี๋ยวเราออกมาแบ่งเป็น10 part เข้าประตูนี้คุณ ไม่ได้ เฮ้ย ใครเจ้ากูวะแม่งคนส้นตีน ถ้าเป็นไอ้แซนนะนี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกนี่คือไอ้แซนนี่คือผมอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วไอ้แซมมันจะแซมไอ้แซมมันจะเข้าในตู้นะครับแล้วก็ปิดประตูนะครับทุกคน มันจะปิดประตู ใช่ไหมแล้วแซมก็มาหัวเราะแบบว่าเวลาอยู่ในตู้กูว่าผีหลอกวิญญาณหลอน แซมร้องเพลงน้ำลายให้ฟังหน่อย เสียงไมค์แซมมันในโทรศัพท์100%นะครับทุกคนย้ำนะครับ100%แบ่งเป็น10 part ใช่ไหมคุณแซนเกย์ เฮ้ยโอ้แค่ผีกระจอกกระจอกมันทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าผมคือชายชาตรี แซนกูรู้สึกว่ากูเริ่มหลอน เจ๊ร้องเพลงน้ำลายเรื่อยๆร้องเพลงน้ำลายเรื่อยๆเขาต้องการกำลังใจเว้ย ซ่อนเสียใจที่เมืองใต้ทุกคนเอาไปใช้สูตรนี้ก็ได้นะครับต้องร้องเพลงน้ำลายน้ำลายไอ้เชี่ย มีตัวปิดไฟสัตว์กูลงเลย แซ่ได้ยินข่อยไหม ไอ้แซ่มันหนีผมไปแล้วเนี่ย ผมตกใจหมดนึกว่าอะไร เฮ้ยเชี่ย ไอ้แซนร้องเพลงน้ำลายเรื่อยๆไม่ร้องไห้ น้ำลายน้ำลายน้ำลายบ้าบ้าอันนี้ผมไปรอน้ำลาย นั่นเองถ้าตกลงมาจะเป็นยังไงวะ เอ้า ผมอยู่คนเดียวเฉยเอ้า ไอ้แซมมันทิ้งผมไอ้แซมมันเหลี่ยมผม ไอ้แซมมันเหลี่ยมผมครับทุกคนไม่ใช่เกาะอะไรเกาะ คลิปนี้มีคำหยาบเยอะนะครับบอกไว้ก่อนเลย ฉันนี้ไม่ได้ดีตรงไหน จะหาจากกันผีตรงนั้นใช่ไหมถ้าเราร้องเพลงมัน ออกไปออกไป ออกไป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 เอือตาย ตายตายง่ายมาก ตายมากก็คือตอนนั้นผมเหยียบสามพิษไงใช่ไหมเซนบอกผมเล็ก เดี๋ยวผมจะพัก แทนเซนนะครับเพราะว่าไอเซนแม่งไม่ น้ำนี้ที่เธอเคยบอกฉัน คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะเพราะว่าเซนผมไปแล้ว ว่า ไปไปไปเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ คุณผู้ชมต้องการดูเองหลอนไหม คุณผู้ชมต้องการดูเอง คุณผู้ชมต้องการดูให้มึงหลอนนะแบบมึงบิดคมคมแล้วไม่คือกูรู้ว่ามึงไม่หลอนแต่มึงจะบิดคมคมกูอะมึงบิดคมคมกูแบบบิดบิดแบบบิดแล้วรวยอ่ะ บิด ตอนนั้นคือผมจะบอกให้นะก็คือไอ้เซนมันบอกว่าเอ้ยมาเจอผีเอาเดี๋ยวเราไปจะออกใช่ไหมแล้วพอผมเดินไปข้างหน้าแล้วผมก็จะเดินนำใช่ไหมแล้วพอไอ้เซนเจอผีครั้งแรกมันซ่อนในตู้ ผมยังไม่ได้ซ่อนในตู้เลยนะก็คือแบบเอ้ยไม่ใช่ตอนนั้นผมซ่อน แล้วผมซ่อนได้แค่สองครั้งไงไอ้เซนมันบิดคมคมผมไม่ให้ผมซ่อนอะ เอ้ยเซน โซบิดคมคมมาบิดคมคมไปไปเซนเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นสอง part นะครับผม เอ๊ะกี่ part ดี สาม part เนาะ ถ้าทุกคนยอมกดไลค์ใช่ไหมโอ้ยแซนเขาแหลก ต้องอมนิ้วไว้ก่อนเพื่อไม่ให้แหลก ห้องสมุด ไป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  ไปไปไปไอแซนทำไมตอนนั้นเป็นไงวะ เออไอแซนเดี๋ยวเขาเลือกด่านให้ เอาบ้านตุ๊กตาไหม จะเอาบ้านตุ๊กตาไหม เอาบันไดเหมือนเดิมนะเซน ได้ยินเขาไหม เดี๋ยวเราจะแบ่งสอง part นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยไป